คุณเป็นคนแบบไหน คุณจะเจอทีมงานแบบนั้น เพราะอะไรคะ หลายคนอาจจะสงสัยประโยคนี้ เพราะทุกคนคือพยายามตามหาคนที่ดี พยายามตามหาลูกค้าที่ใช่ พยายามตามหาลูกค้าที่แบบมัน perfect แต่ตัวของคุณยังไม่ perfect ใช่ เราต้องเริ่มจากตัวเราให้ perfect ก่อน คุณอยากได้ลูกค้าหรือทีมงาน คนที่ใส่ใจ คนที่ชอบการเรียนรู้ ใช่ คุณต้องเรียนรู้ก่อน คุณอยากเจอลูกค้าที่และทีมงานที่สวย perfect ใช่ คุณต้องสวยและ perfect ก่อน คุณรู้จักกฎแรงดึงดูดไหมคะ เป็นแบบไหนคุณจะได้แบบนั้น คิดแบบไหนคุณจะได้แบบนั้น เหมือนกันเลย วันนี้เราอยากได้ทีมงานดี สวย perfect ตัวเราภายในเราต้องเปลี่ยนแปลงก่อน ทำให้ perfect ทำให้สวย คุณอยากได้ทีมงานเป็นนักธุรกิจ คุณต้องเป็นนักธุรกิจก่อน สวมการเป็นนักธุรกิจไปเลย วันแรกครูก็ไม่เข้าใจทำแบบไหน แต่ครูพิสูจน์ค่ะ พิสูจน์ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า แล้วครูปรับลุคตัวเองใหม่หมดเลย ครูปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งภายใน ภายในใจของเราใช่ เราเชื่อมั่นมากเลย นักธุรกิจรายใหญ่จะเข้ามาเป็น partner ของเรา เราเชื่อมั่นมากเลยว่าเราจะเจอลูกค้าที่พร้อมจ่ายเรา เราเชื่อมั่นมาก เราจะเจอลูกค้าที่สวย ครูปรับเปลี่ยนตัวเองหมดเลย ให้สวยมากขึ้น ให้มีความมั่นใจมากขึ้น และครูก็เจอ และครูก็ดึงดูด ดังนั้นแน่นอนไม่ต้องโทษใคร ทำไมหนูเจอทีมงานแบบนี้ ทำไมหนูเจอทีมงานแบบไม่เอาไหนเลย ทำไมหนูเจอทีมงานแบบเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เลิกโทษสิ่งรอบข้างแล้วจงปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น โอเคไหมคะ เมื่อคุณรู้กฎข้อนี้แล้ว ครูเชื่อว่าคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเอง และคุณจะทำให้ตัวเองดีขึ้นและพัฒนาขึ้นมากยิ่งกว่าเดิม คลิปนี้ดีมากๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปัน แล้วเจอครูนับตังค์ใหม่คลิปหน้าค่ะ